สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องชามาค่ะวันนี้หนูจะมาทำสีออกมาจากเอเอ็ม
โอเค
แ
มีกิจมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ที่อุปกรณ์ก็คือมีจานกระเบื้องแบบนี้นะคะ
โอเคค่ะ
ถ้วยอันนี้นะคะแล้วก็อันเอ็มเตรียมเอ็มเอ็มเอ็มไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเตรียมอะไรอีกคะ อีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็เตรียมน้ำอุ่นนะคะหรือน้ำเย็นก็ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
แม่น้องมาช่วยแกะ M M M ก่อนแม่น้องมาช่วยมา
หากรรไกรไหมคะ
นี่นะคะ
นี่ค่ะ
M M M แกะมาเรียบร้อยแล้วก็ใส่จาน
ใช่มันก็จะมีหลายสีนะคะ ทำกิจกรรมจาก เอ็ม แอนด์ เอ็มกัน
แล้วจะมา มาค่ะ
ลองจัดเรียง
หอมมาก
จัดเรียงให้รอบขอบจานเลยค่ะ
มากิน
สลับสีกันนะคะ
นะ แม่อ้อมอยากกิน
อยากกินแล้ว ให้กินคนละเม็ด
อู้
อุ๊บ นี่อยู่ที่แม่หนึ่งเม็ด แม่กินแล้วนะ หนึ่งเม็ด
แม่น้องมากิน
น้ำมันก็กินอันนั้นนี่ในถุงอะ
กินสองไหม
อืม
มากินอันนี้แล้วกันสีส้ม
อ่ะ <laughs> กินทั้งเม็ดเลยลูก น้องมา เข้าปากทั้งอันเลย เอาเข้าปากเลยค่ะ แล้วมาทำอันนี้ลูก เทใส่จานเลยลูก อ่ะอยากเทใส่จานให้เดี๋ยวน้ำไม้จัดเรียงเลยลูก
มีอันใหญ่เยอะด้วย
อ่ะแล้วก็จัดเรียงให้มันล้อมรอบ
แม่มีมีตัวอ้วนด้วยอ่ะ ตัวอ้วน มันดูรูปหัวใจสวยๆอ่ะ
อย่างน้ำมันทำก่อนแต่ไม่ทันนะคะ ไม่รู้จะเสร็จแล้วนะ
ใส่ตรงกลาง
ให้ล้อมรอบเลยค่ะ เป็นวงกลมเลยค่ะ
นี่ ลงไปแล้วหมดแล้วสวยจังเลย
<coughs>
เอ้ยแม่วังมาหาไปไหน
อ่ะ แล้วก็ฉีกอันนี้เลยลูก
แม่แม่แม่วังมาหาไปไหน นั่นเอ็มเอ็มเอ็มที่น้องมาทำไม่หายไปไหนอ่ะ
เอามาเรียงให้ครบให้เต็มเลยค่ะ จะได้อีกกี่เม็ด เออ เอา อ่ะ อ่ะ
อ่า
อืม
ผู้ที่จัดแล้ว
ใส่ให้เอาไว้ให้รอบ
แล้วอีกเป็นสุดท้ายนะคะ
อุ้ย
ได้อีกเม็ดสองเม็ดของพี่รู้ เอาน้องมาใส่
แล้วอีกหนึ่งไปแล้วค่ะ เหลือง สีเขียว สี ไม่สี ไม่
จะเอาเสียมตาลออกก็ได้นะคะเพราะสี
เสียน้ำตาลนะคะเลยเยอะมาก
เอาเสียมตาลออกก็ได้ค่ะเพราะเสียมตาลมันจะเข้มๆหน่อย เอามาให้ล้อมรอบเลยให้มันชิดกันเลยค่ะ อ่าเอาอีกเม็ดนึงน้องมาอีกเม็ดนึง ใส่เข้าไปได้ไหมคะ
เก็บใส่ถุงเลย
ใส่ปากเลย อ่ะเตรียมพร้อมมาอยู่ใกล้ๆกันเร็วขยับมาใกล้ๆกันเร็ว อึ๊บมันจะ ขยับไหมมันจะขยับไหม อันนี้ทำอะไรคะขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ
มา ไม่คิด
อืม อยู่นี่ค่ะ
อะไรมา
เอาชิดๆเลยค่ะ
อุ้ย
ต้องเป็นพื้นที่เรียบๆนะคะ
เสียงตาลเยอะมาก
ไม่เอาเสียมตาลและเสียมปานน้องใหม่อาฮารุเข้มเยอะเกินไป
ส้ม สีส้ม สีแดงเม็ดโตๆมโหฬาร
อ่ะเอาอีกสองเม็ดสีเหลืองกับสีส้มไปเลย ได้อีกสองเม็ดเลยพี่รู้เหลืองเหลืองเอาออกอ่าโอเค ใส่เข้าไปอย่าให้เหลืองติดกัน
ไม่ได้อ่ะ สวยงาม
โอเคมา
ที่เหลือก็ เอาไปกินเนาะ
อืม เทน้ำให้คือ
มากินด้วย
ใส่ครึ่งหนึ่งของน้ำมันนั่งก่อนแล้ว
พอแล้วทำไมกินไปเยอะแล้ว
อ่ะ
มันกินแค่สองเองนะ พี่จะให้อย่างไร
อ่ะเอาวางมาวางมาใส่มา อ่ะแล้วก็ เทน้ำน้องมาฮารุเทเบาๆนะคะเทตรงกลางลูก เทตรงกลาง ครึ่งหนึ่ง อ่ะเทไปอีกเดี๋ยวแม่บอกเอง เทไปอีกเทไปอีก โอเคพออ่ะ มันจะเป็นไหมนะ สีจะออกไหมนะพี่ลูกเอาเย็นเย็นลูก
ไง
เทอีกน้องมาเทอีก
เฮ้
มาเทอีกมาเทอีก
ย ต้องขยับเหรอแม่
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมันเป็นพอแล้วมาพอแล้วค่ะ อ่ะ พี่รู้ เย็นเย็น
หยุ ด หยุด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 ได้ไหม ช่วย
รู
เราเจ็บแรงเยอะเกินไปแล้ว
้ รู้แต่มันออกมาเอง นั่นจะดูว่ามันสีมันเป็นยังไง เห็นไหมเห็นไหมพอหนูไปขยับมันเห็นไหมคะ เห็นไหมผลจากการหนูไม่ฟังแม่เห็นไหมคะ
ไม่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 
ต้องโทษใครคะเพราะพี่รู้ใช่ไหม พี่รู้ไม่น่ารักใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าอันนี้เราทำให้รู้เฉยๆค่ะ สวยเหมือนกันเห็นไหมล่ะ
พอดีมันไม่ทับทีแล้วนะ
อืม
ชัวร์
สวยใช่ไหมล่ะ
โอ้ย ไม่เลย
หนูเห็นไหมว่าเกิดการผสมสีเห็นไหมคะ
ตัวมันไม่ขึ้นมา
เดี๋ยวมันก็เป็นนะ น่าจะเป็นอยู่นะลูก
เธอมาเป็นแล้วนะ
แล้วมาใส่น้ำเยอะ มันก็เลยออกมาไวมั้งลูก แต่ของพี่รู้ก็ใส่ท่วมอยู่นะลูก นั่นไงเห็นไหมมันใกล้จะเต็มแล้วของพี่รู้เห็นยัง
น้ำวน
อืมแต่พี่รู้น้ำน้อยมันก็เลยมาช้า
น้ำมันวนอ่ะ
แล้วสีมันก็ผสมไม่สวยอะสิ ไม่เป็นสายรุ้งแล้วนะเห็นไหม เห็นไหมของรู้ก็จะเป็นสีดำ
โอ้ยสวย
มีวง มีวงกลมสองวงเลย ของน้องมายเกิดสีอะไรบ้างดูสิ
มีสีดำเยอะเลยบ้าง
สีน้ำตาลเยอะไงมาไม่เล่นลูก อ่ะไหนลองดูสิ
น้าอ้อมดูสิตรงนี้มันสวย
อืม
น้องมากินเลยนะ
ยังกินเลยเหรอ
กิน โอ้โหตอกไข่
แล้วลองดูสิข้างในเป็นสีอะไรเขาเคลือบสีไว้ไงคะ จะได้ดูน่ากินไง อืมนี่ก็กินให้สบายใจไปเลย
ง่ายๆจัง
ใส่ทั้งคำเลยลูกไม่งั้นเดี๋ยวมือเลอะทั้งอันเลย ข้างในมีถั่วอัลมอนด์
อะไรนะ
มีอัลมอนด์
ช็อกโกแลตเต็มคำนะ
อืม อะไรไหมคะ ทำกิจกรรมแล้วได้กินด้วยไหม สีสวยมากเลย
ตอนนี้ก็จะกินแล้วนะคะ
กินน้ำมันได้ไหมอ่ะ
นั่นกินน้ำมันได้ไหม
แกกินเลยค่ะ
อืม
กินแต่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ก็พอลูก
ดูสิคะทุกคนตอน
มันติดนิดหน่อยก็กินได้
น้ำมันสีออก มา เฮ้ยเป็นสีดำเลยอ่ะตอนมันสีออกมามันจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ
ใช่ค่ะเขาเคลือบสีไว้ เป็นสีสันให้มันดูน่ากิน
สวยจังค่ะ
ไว้หลอกล่อเด็ก
อยากกินไหมคะ
ๆ ไว้หลอกล่อเด็กๆ
อยากกินไหมคะยัง เริ่มได้เห็นน้ำแล้วค่ะโอ้ยอันนี้ไม่ใช่เยอะมาก
จ้า โอเค
ต่อไข่
คลิปนี้ก็สำเร็จนะคะ จบไปได้ด้วยดีค่ะ เด็กๆก็อร่อยกันเต็มที่เลย
เชือกมา เชือกมาแล้วคือ
ที่เหลือก็กินให้หมดเลย เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะคะ อย่ามาก บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
จ้า